ครับสวัสดีครับช่องสาระเกษตรของเราวันนี้ พาทุกท่านนะครับ มาทำอาหารสูตรพิเศษให้กับหมูของเรานะครับ ก่อนจะไปชมกันนั้นนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือผักกระฉูด นะครับ ผักกระฉูดก็จะคล้ายๆ กับผักกระเฉดนะครับคล้ายๆ กับผักกระเฉดน้ำแต่มันจะไม่มีฟองน้ำลำต้นจะใหญ่กว่าแล้วก็แข็งนะครับ กินได้ไหมกินได้ครับ กินได้แต่คนไม่นิยมกิน ลำมันจะแข็งแล้วก็มันจะมีกลิ่น ฉุนมากนะครับ คนก็เลยไม่นิยมกินเท่าไหร่ เราสามารถนำไปให้หมูของเรากินได้เลยนะครับ กินสดก็ได้ แต่ นำไปต้มก็ดีนะครับ ถ้ากินสดมันก็จะแข็งหน่อย วันนี้เราจะเอาผักกระฉูดไปเป็นส่วนประกอบของสูตรอาหารสูตรพิเศษให้กับหมูของเรา ไปเป็นส่วนประกอบของอาหารหมูของเราได้เลยนะครับ นะครับเราก็ได้แล้วนะครับ ผักกระเฉดนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งบ้างนะครับ เอาไป วัตถุดิบในการต้มอาหารให้กับหมูของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีปลายข้าวนะครับ ถ้าปลายข้าวเป็นข้าวเจ้านี่ก็จะต้มง่ายนะครับ ถ้าปลายข้าวเป็นข้าวเหนียวนี่ก็จะต้มยากหน่อยเพราะข้าวเหนียวมันจะเหนียวติดกันเป็นตังเลยนะครับ ตอนนี้ก็เทลงไปนะครับ ใช้ประมาณถ้วยหนึ่งพอนะครับ ประมาณเมื่อเราได้ผักกระฉูดมาแล้วนะครับ เราก็นำมา หั่นมาซอยมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อเราจะนำไปต้ม รวมกับ วัตถุดิบอย่างอื่นนะครับ มันจะแข็งนะครับ มันจะเป็นก้านแข็งนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยนิยมกินเท่าไหร่ก็มีกลิ่นฉุนนะครับ ถ้าเอาไปให้หมูกินสดเลย มันก็จะกินแต่ใบก็จะเหลือแต่ก้าน นอกจากผักกระเฉดแล้วก็นะครับ ก็จะมีผักบุ้ง ด้วยนะครับ จะเป็นผักอะไรก็ได้นะครับที่ เราไม่กินนะครับ ที่เราไม่กินที่เหลือกินเหลือใช้ จากเราแล้วนะครับ ผักต่างๆได้หมดนะครับนำมาเป็นส่วนประกอบนอกจากผักกระฉูดแล้วนะครับ ผักกระฉูดตัวนี้มีเยอะนะครับ คนไม่นิยมกิน ก็เลยเอามาเป็นส่วนประกอบของวันนี้ จะเป็น สูตรอาหารที่ทำให้เรา ลดค่าอาหารหลักลงไปนะครับ แล้วก็ลดค่าลำ ค่าซื้อลำ ผักอะไรที่เราไม่กินไม่ใช้นะครับ เอามาทำได้หมดนะครับ จากนั้นเราก็นำผักที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆนะครับ เราก็มาต้มเลย เอามาเทลงหม้อเลยนะครับ เราก็เอาผักที่เราหั่นเสร็จแล้ว มาใส่หม้อ ตรงนี้ผมมีเศษอาหารที่เหลือกินนะครับ ก็นำมาต้มรวมกันเลยนะครับ มันจะเพิ่มรสชาติให้กับน้ำต้มนะครับทำให้หมูของเราชอบกินนะครับ หมูของเราจะชอบกินมากเลยเวลามีเศษอาหารมาต้มรวมด้วย เราก็ต้มไปเรื่อยๆจน ปลายข้าวสุก นี่ก็ใกล้จะสุกแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวจะสุกนะครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยตักให้หมูนะครับ จากนั้นเราก็ตักมาใส่ถังนะครับ ตอนนี้ผมจะแบ่งเป็นให้ตอนเย็นกับให้ตอนเช้านะครับ ก็จะเหลือทิ้งไว้ให้ตอนเช้า ถ้าผัก กระฉูดนะครับ มันจะเหมือนกับผักกระเฉดถ้าทิ้งให้เย็นแล้วมันจะมีน้ำดำๆออกมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำมันจะสีดำนะครับตอนนี้เราก็ตักมาครึ่งหนึ่งแบ่งคนละครึ่ง จากนั้นนะครับเราก็นำลำมาผสม ปกติก็จะใช้ลำเยอะนะครับ แต่ถ้าเรา ทำอาหารสูตรนี้แล้วนะครับ ก็จะลดปริมาณ ลำลงไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ หมูก็จะได้กิน อาหารที่อร่อยนะครับ เราก็จะประหยัด นะครับพอ ใส่ลำลงไปแล้วนะครับ ก็จะเติมน้ำลงไปด้วยให้มันคนกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็ช่วยลดความร้อนของอาหารเราด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็นำมาคนให้เข้ากันเอาลำ ผสม กับ อาหารต้มนะครับ หมูก็จะชอบกินมากเลยแหละนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ อาหารสุดพิเศษ เป็นของโปรดของหมูผมเลย ช่วยประหยัดค่าอาหารลงไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ผักกระฉูดมีเยอะนะครับ แถวนี้มีเยอะ ก็ใช้เลยนะครับ เป็นผักตบก็ได้นะครับ ถ้าบ้านใครมีผักตบเยอะก็มาสับต้มให้หมูได้ ท่าทางจะอร่อยมากนะครับ ก็เป็นที่ชอบของเขานะครับ ผักต้ม ใส่ปลายข้าวแล้วก็ผสมกับรำนะครับ กินไม่มีเหลือ นะครับ มีประโยชน์นะครับ ผักมีประโยชน์ มีสารอาหารมีวิตามินครบ กินจนอ้วนเลยนะครับ ของชอบเขา